เพราะนั้นเราต้องอยู่ในศีลในธรรมเราต้องมีการลดละความอยากเราต้องฝึกตนขัดเกลาวกิเลสสันเลขธรรมเห็นเขาพยาบาทเห็นเขาเบียดเบียนเห็นเขาพูดนะมิจฉาวาจาต่างๆเห็นเขายกตนข่มท่านตีตนเสมอท่านดูหมิ่นท่านเราจะไม่ทำบางทีเราก็ไปว่าใครไม่ได้ ไปสั่งสอนใครไม่ได้พระองค์บอกสันเลขาธรรมคือทำเครื่องขัดเกลากิเลสเห็นใครประพฤติปฏิบัติไม่ดีเป็นอกุศลเราก็โน้มมาในใจละเราจะไม่ทำนี่เรามีสันเลขาธรรมแล้วทำเครื่องขูดเกลาวเวลายมนั่งสมาธิได้ชันหนึ่งสองสามสี่พระาศาสดาบอกว่าเธออย่าคิดว่าเธออยู่ด้วยธรรมะอันเป็นเครื่องขูดเกลวนะ เธอแค่อยู่ด้วยวิหารธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขเท่านั้นยังไม่ได้ขูดเกากิเลสออกเลยแต่ถ้าเธอมีสันเลกธรรมอย่างเนี้ยนะพยายามไม่พยาบาทไม่เบียดเบียนไม่ยกตนข่มท่านตีตนเสมอท่านดูหมินท่านนะไม่หัวดือ้อไม่ตรหนีไม่มีมายานี่นี่กำลังเป็นผู้ขูดเกากิเลสตัวเองละใช่ไหมทุกอย่างจะเหมือนกันเป็นหนึ่งเดียว พระองค์บอกว่าจะเกิดสังฆสามัคคีขึ้นสังฆาสามัคคีเกิดขึ้นเมื่อไหร่คารวาก็เกิดความสามัคคีประเทศชาติบ้านเมืองก็จะสงบลมเย็นถ้าอยากให้ประเทศชาติบ้านเมืองสงบลมเย็นโยมต้องรวมศรัทธาของมหาชนให้เป็นหนึ่งรวมศรัทธาของมหาชนให้เป็นหนึ่งกับอะไรกับตถาคตอตรันตสมาสัมพุทธะว่า คนที่เป็นสัพพัญยูมีคนเดียวคือพระพุทธเจ้าแล้วเราเชื่อคำของพระองค์ท่านแล้วนำมาประพฤติปฏิบัติ